สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นอยู่ที่คำเขื่อนแก้วครับ เบิ้งพี่น้องครับ พี่น้องมาหลายครับ ตอนนี้กำลังระทึกอยู่นะครับ ไปดูหน้าเวทีครับ ป้า ติดป่ะนี่ ติดป่ะนี่ เดี๋ยว ติดป่ะนี่ ติดป่ะนี่ ครับพี่น้องตอนนี้หน้าเวทีเฮากำลัง นะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ระทึกแล้วครับ พี่น้องครับโอ้คนหลาย คนเยอะมากนะครับตอนนี้ โอ้ นะครับ โอ้ สวัสดีครับผม อ้าวอ้าว มวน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 ฟ้าคนหลายครับ ระทึกเลยครับพี่น้องหาประตูครับ พี่น้องครับ สังกะสีแตกแน่นอนเลยวันนี้ครับ แสดงแล้วนะครับแสดงแล้ว คนหลั่งไหลมาแล้วครับพี่น้องครับ คนหลั่งไหลมาแล้วครับพี่น้องครับโอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับโอ้พี่น้องครับ ได้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ครับ บัตรละ120นะครับ
เด็กน้อย20 บาทนะฮักแค่จ้ะ
เหรอ เอาเลย
อันใหญ่ขึ้นมาซ้ำซ้ำอีก
40
33 บาทสามคนเลย
เลิศ โอ้ คนหลายครั้งเนาะแม่
จ้า
มีแต่ผมงามๆเนาะ สาวยโสธร ยอดสุดยอดสุดยอด
700,000แล้ว ทะลุเป้า700,000แล้วค่ะ
ไปขอน้ำลูกสาวเด้อไปขอน้ำอุ๋งอิง ป้าดพี่น้องครับ ครับ ครับโอ้สุดยอดครับพี่น้อง
ใครที่มีบัตรคอนเสิร์ตนะคะนำบัตรคอนเสิร์ตมาแลกซื้อสบู่ราคา 80 บาทได้เลยค่ะ สำหรับคนที่มีบัตรคอนเสิร์ตนะคะนำบัตรคอนเสิร์ตมาโชว์เพื่อแลกซื้อสบู่ลุงน้อยในราคา 80 บาทได้เลยนะคะ ปกติสบู่แพ็คนี้
ครับพี่น้องข้างหลังกันเต็มอยู่หมดเลย
234 บาทวันนี้เราให้แลกซื้อในราคา 80 บาท เฉพาะคนที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตแล้วเท่านั้นนะจ๊ะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 8 ชุดสุดท้าย 8 ชุดสุดท้ายจ้า เราให้สิทธิ์เฉพาะคนที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตแล้วเท่านั้นนะคะ นำบัตรคอนเสิร์ตมาแลกซื้อสบู่ราคา 80 บาทได้เลยค่ะ ใช้สุดคุ้มนะคะ ตกก้อนละ 13 บาทเองนะคะตกก้อนละ 13 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ 8 ชุด 8 ใบค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ มาเลยจ้ามาเลย
แตกแล้วครับแตกแล้ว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  แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ข้างในก็อาญาเลยเด้อค่ะพ่อ
แตกครับ แม่นเดี๋ยวจะเข้าไปเอง
แล้วบัดนี้เบิ่งบุญอาญาไปฮอด
ยาวไปสุดถนนน่ะ
พอการใช้ก็ยังแบบป้า
เนี่ยก็ ฮะ
ปานงานฟรีบ่ค่ะพ่อปานงานเมื่อคืนนี่บ่
แม่น สูสีกับงานขึ้นนะ
ดูสีงานเมื่อคืน
แต่ไม่ได้เก็บตังค์นะครับ
นี่หมื่นกว่าได้ค่ะเมื่อคืนนี่
เมื่อนหาพอยู่
แม่นค่ะหมื่นประมาณ15,000เมื่อคืนนี่คนหลายแห้งพี่น้องประมาณหมื่นกว่าๆเกือบสองหลายแบบว่าหลายมาก
นะครับโอ้ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ
ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากไปถึงบรรดาแฟนๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับ จากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มื้อรวดเลยครับ 12 มื้อผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับ นี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับ ศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับ กะสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับ คุณลำยองหนองหินห่าว แล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์ แล้วก็คุณพชิหนองหินห่าว แล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์ แล้วก็ไอ้แม่นมณีวันครับ ศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เงื่อนไขเดิม บัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับ ม่วนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งพร้อมครับ ผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหล้าค่ะ กับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ครับ เพลงไปวันที่ 18 9 โมงเช้าครับ แล้วก็มื้อออนไลน์กับวันที่ 18 เริ่มมื้อแรกเลยครับ แล้วก็บ่สิเป็นเพลงหนุ่มโจครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายครับ วันที่ 24 9 โมงเช้าครับ แต่ว่าพี่น้องเข้ากลุ่มไปว่ามื้อนั้นสิร้องเพลงใหม่ โชว์ใหม่ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ศิลปินห้าคน พี่น้องครับ รีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลย เข้ากลุ่มได้เลย ขอแรงสนับสนุนจากพ่อๆ แม่ๆ
ค่ะ แล้วก็ขอฝากพ่อๆ แม่ๆ ติดตามผลงานเพลงใหม่หล้าแหน่เด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มค่ะ พี่น้อง วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะ กับบัตรราคา
จาก 1,348 บาท เหลือ 999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเข้ากลุ่มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับ เหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมื้อต่อมื้อบ่ครับ มีลิงก์แบบเคยซื้อแบบว่า 3 มื้อต่อลิงก์หนึ่ง มีครับ วันต่อวันก็คือ 109 บาท เพราะว่าเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมื้อต่อมื้อคือ 109 บาท แล้วก็มื้อไอ้หนึ่งลิงก์ 3 มื้อครับ 3 มื้อก็สิมีศิลปินแต่ละ 3 วันหรือแต่ละหนึ่งลิงก์นะครับ ก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือ 3 มื้อในหนึ่งลิงก์ในราคา 290 บาทครับ 290 บาท แต่ว่าสันมื้อต่อมื้อ 109 บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก 100 เอ้ย จาก 1,348 บาท เหลือเพียง 999 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ แอดมินรอครับ ไปแล้วครับ สวีดัส สวัสดีครับ พ้อกันในกลุ่มปิดครับ